สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ที่สิบสี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การอ่าน
การอ่านและการเขียน
บันทึก
บันทึก
รายรับ
รายรับ
รายจ่าย
รายจ่าย
บันทึก
บันทึก
รายรับ
รายรับ
รายจ่าย
รายจ่าย
ของ
เจ้าของเจ้าตา วัน ที่ สี่ถึงห้า
กัน
กันยายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง
วันวันที่
วันที่
สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เออ วันที่
วันที่ สี่
กัน
กันยาย
ยน
น หกสิบสองแม่ให้เงิน ห้าสิบบาท
ลงรายรับ
ยนในรายรับ
คงเหลือ
คุณเหนือห้าสิบ
บาท
บาท ขายต้นไม้
ขายต้นไม้ ได้เงิน
ได้เงิน แปดสิบ
บาทลง
บาท ดน
รายรับ
หน่อยนับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
บวก
บวกแปดสิบ
คงเหลือ
คนเหนือหนึ่งร้อยสามสิบบาท
บาท ซื้อ
ซื้ออาหารกลางวัน
และ
และซื้อขนม
ขนม
ห้าสิบห้า บาทห้าสิบสตางค์
ลงรายจ่าย
รายจ่าย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสามสิบ
บาท
บาท
ลบ
ลบห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์
คงเหลือ
คนเหนือเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์
จ่าย
จ่าย
ค่ารถ
ค่ารถ
ประจำทาง
จัตพัน
ประจำ
จัต
ประจำ
จัตำ
ทาง
ทาน ที่สิบห้าบาท
ลง
ลน
รายจ่าย
รายจ่าย
เจ็ด
เจ็ดสิบสี่
สี่
บาท
ห้าสิบสตางค์ลบด้วย
ห้าสิบสตางค์ ลบได้ที่สิบห้าบาท
เหลือคงเหลือ
เป็นเหนือสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์
วันที่
วันที่ห้า กันยายนพศ
หกสอง
หกสอง พอให้เงิน หนึ่งร้อย บาท
ใส่ราย
จ่ายไง
รับ
รับ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบสตางค์
ห้า บวกกับ
บวกกับหนึ่งร้อยบาท
คงเหลือ
บนเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์
ซื้อ
ซื้ออาหารกลางวันและขนม
กลางวัน และ ขนม
สี่สี่สิบ สี่สิบห้าบาท
บาท ลงรายจ่าย
ดุลรายจ่าย
หนึ่ง
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ห้าสิบสตางค์
ลบด้วย
ลบด้วยสี่สิบเก้าบาทห้า
เฮ้ย สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาท
คงเหลือ
เหนือหนึ่งร้อยสี่บาท ห้าสิบสตางค์
จ่าย
จ่าย
ค่า
ห้า
อุปกรณ์
ฆาตกร
การเรียน
การเรียน ห้าห้าสิบ สามสิบบาท สี่สิบห้าสตางค์
ลงรายจ่าย
รายจ่าย เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์
ลบด้วย
ลบด้วยสามสิบบาทสี่สิบห้าสตางค์
คงเหลือ
ต้นเหนือ เจ็ดสิบสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์
จ่าย
จ่าย
ค่า
ค่า
รถ
รถ
ประจำทาง
จักรพันธ์ สี่สิบห้าบาท
คงเหลือ
บนเหนือ สี่สิบเก้าบาท สี่สิบ